วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ หมู่สามโคกขาม โครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการการพัฒนามาตรฐานและยกระดับห่วงโซ่อุปทาน ผลิตภัณฑ์สู่แพลตฟอร์มออนไลน์ ของวิสาหกิจชุมชน จังหวัดสมุทรสาคร พัฒนาภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ดอกเกลือ เกลือสปา สบู่ วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ หมู่สามโคกขาม เป็นผู้ประกอบการที่จำหน่ายเกลือทะเลเป็นหลัก ภายหลังพัฒนาปรับธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเกลือทะเล ซึ่งผลิตภัณฑ์ได้รับการตอบรับจากตลาดในระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากวิสาหกิจชุมชนขาดองค์ความรู้ด้านธุรกิจและการสื่อสารการตลาด ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์อยู่บ่อยครั้ง โดยคณะทำงานสำรวจประเด็นปัญหาและพบว่า ผลิตภัณฑ์เดียวกัน มีตราสินค้าต่างกัน มีสลากต่างกัน มีบรรจุภัณฑ์ที่ต่างกัน สร้างความสับสนในการทำตลาดและการจดจำเป็นอย่างมาก อีกทั้งกระทบต่อความเชื่อมั่นในมุมมองของผู้บริโภค คณะวิทยาการจัดการจึงได้มีการพัฒนาภาพลักษณ์ใหม่ร่วมกับผู้ประกอบการ ในสามผลิตภัณฑ์หลักที่ผู้ประกอบการจำหน่ายอยู่เป็นประจำได้แก่ ดอกเกลือ เกลือสปา สบู่ ให้มีภาพลักษณ์ที่ดี และรูปแบบไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด อีกทั้งสามารถนำไปขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ได้ในอนาคต โดยการพัฒนาครั้งนี้ ครอบคลุมถึงขนาดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่ผู้ประกอบการมีจำหน่ายทั้งสามรายการ ผลจากการพัฒนาภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้น มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน จดจำผลิตภัณฑ์ได้ง่าย สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้อย่างต่อเนื่อง คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา มุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นสู่ความยั่งยืน